ตอนนี้คุณกำลังเจอจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างหรือเปล่า นี่คือไพ่ Tower ครับ ที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่เกิดขึ้นแบบที่ไม่คาดฝัน ถ้าเกิดคุณเจออยู่บอกผมพิมพ์นิดนึงนะ มีตัวช่วยดีๆนะครับที่จะช่วยเสริมดวงเสริมทรัพย์เสริมเฮงนะครับ ปี่เซียะเรียกทรัพย์ปี่เซียะเปิดคลังเศรษฐีนะครับแนะนำนะครับกดที่โปรไฟล์ผมได้เลย ถ้าเกิดใครสนใจสั่งได้เลยนะครับ ที่คุณจะได้เจอมันเป็นโอกาสนะครับ มันเป็นโอกาสอะไรต่างๆที่มากับผู้คนนะครับ รวมถึงความรักด้วยนะครับ แม้ว่าถ้าเกิดคุณนะครับเลิกกับใครกระทันหันหรือแม้กระทั่งคุณเพิ่งจะเลิกลากับใครไปช่วงหนึ่งนะครับโอกาสต่างๆ ก็จะเข้ามารวมถึงความรักด้วยนะครับ ความรักที่เข้ามาเป็นแบบไหนมาดูกันนะครับ ความรักเป็นแบบสดใสครับ เขาจะมาเติม energy ของคุณจากที่คุณล้างลาหรือคุณหมดแรงนะครับ คนคนนี้ที่จะเข้ามาจะเป็น energy ให้กับคุณจะมีพลังในการผลักดันคุณในการที่จะทำอะไรต่างๆ โอกาสใหม่ๆก็จะโผล่เข้ามา มันไม่ใช่เพียงแค่ความรักเห็นไหมมันมีเพียงแค่โอกาสต่างๆ คุณอย่าเพิ่งท้อ เพราะอะไร เพราะมันจะนำมาพร้อมกับเงินครับ ถ้าเกิดคุณได้คนรักใหม่ คนรักคนนี้จะนำพาโอกาสและเงินมาให้ คนนี้จะพาคุณรวยกว่าเดิม ผมการันตีเลยนะว่าเขาจะพาคุณรวยกว่าเดิม และคนคนนี้จะเป็นหนึ่งคนที่จะพาชีวิตคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะอะไรสิบถ้วยเข้ามานะครับ ความฝันของคุณอยู่ไม่ไกลนะครับ ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสะดุด แต่คุณจงศรัทธาในโอกาสที่มันจะเข้ามา ถ้าคุณเชื่อกดติดตามผมไว้นะครับ และพิมพ์คำว่า เก้าเก้า ผมมั่นใจ และรับประกันว่าเขาจะมาอย่างแน่นอนครับ